สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้นะคะจ๋าก็มีชุดเลขเด็ดเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้จ๋าจะมีชุด เลขเด็ดของชุดไหนนะคะ เป็นเจ้าไหนบ้างนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเนาะ สำหรับนะคะ ช่องของจ๋าก็มีที่มาเด็ดๆเอามาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดเลขเด็ดของวันที่ 1 เดือน 4 ปี 63 เนาะซึ่ง ขออธิบายไว้ก่อนนะคะคือ ลอตเตอรี่ยังคงเป็นงวดวันที่ 1 เมษายนนั่นก็คือ 1 เดือน 4 นะคะ แต่ ผลนะคะฉลากกินแบ่งเลื่อนไปออกวันที่ 2 พฤษภานะคะ แต่นะคะตัวเลขก็ยังชุดเดิมอยู่ด้วยนะคะ ก็คือว่าเพียงแค่เลื่อนวันประกาศผล ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะเพื่อนๆก็ ยังคงนะคะเลือกซื้อเลือกหากันได้อยู่นะคะสำหรับลอตเตอรี่นะคะตามแผงต่างๆนะคะ ถ้าหากลอตเตอรี่เป็นของงวดวันที่ 2 พฤษภาอันนั้นเป็นของปลอมแล้วนะคะ ซึ่งความจริงแล้วเนาะก็ลอตเตอรี่ก็ยังคงเป็นอยู่แค่งวดวันที่ 1 เมษายนนะคะ มาดูกันนะคะงวดนี้นะคะ ชุดเด็ดก้อนนะคะ กาฬสินธุ์นะคะ จะให้มาชุดไหนบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆเนาะเอาไว้ลุ้นโชคกันนะคะ มาดูกันนะคะ งวดวันที่ 1 เดือน 4 นะคะ ชุดกรกาฬสินธุ์นะคะ ให้มาทั้งหมดเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมด 9 ชุดนะคะ ชุด 2 ตัวเนาะ มาดูนะคะ เริ่มแรกกันเลยนะคะ ให้มา 10 13 14 นะคะ 10 13 14 นะคะ ชุดต่อมานะคะ 40 นะคะ 43 44 นะคะ6 ชุดผ่านไปนะคะเหลืออีก 3 ชุดนะคะสำหรับชุดของก่อนกาฬสินธุ์นะคะ ต่อมานะคะ 50 53 และ 54 นะคะ อันนี้เลยนะคะทั้งหมด 5 ชุด ขอไปค่ะทั้งหมดเนาะ9 ชุดของ ก่อนกาฬสินธุ์นะคะ สำหรับนะคะชุดนี้เพื่อนๆก็ ลองเนาะติดไว้เอาไว้ลุ้นโชคกันดูนะคะ ซึ่งหลายท่านนะคะอาจจะเป็นแฟนคลับอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็ ไม่แน่นะคะ อาจจะมีโชคร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะมาดูชุดต่อมากันต่อเลยเนาะ สำหรับนะคะมาดูชุดนี้กันเลยนะคะชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของพี่ใหญ่นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของพี่ใหญ่อยู่เนาะก็มาดูกันนะคะว่างวดวันที่1นะคะเดือน4ปี63นะคะพี่ใหญ่นะคะให้มาชุดไหนบ้างนะคะมาดูชุดเด่นนะคะเด่นให้มาเด่น5กับ7นะคะให้มา2ชุดเด่นนะคะชุด2ตัวเหมือนเดิมนะคะ4ชุดนะคะก็จะมี4 5 4 7 6 2และ6 7นะคะทั้งหมด4ชุดนะคะอันนี้จะเป็นชุดของพี่ใหญ่นะคะคือ หลายๆท่านนะคะที่เป็นแฟนคลับของพี่ใหญ่อยู่เนาะก็นำนะคะเลขชุดนี้ไปลุ้นโชคกันได้เลยนะคะ มาตามต่อเลยนะคะมาดูชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของฟ้าใหม่นะคะใจบุญเนาะมาดูกันนะคะว่าชุดฟ้าใหม่นะคะงวดวันที่1เมษายนนะคะ2563นะคะชุดฟ้าใหม่ใจบุญนะคะงวดนี้ให้เลขเด็ดตัวไหนมาบ้างนะคะมาดูกันเลยนะคะ สำหรับนะคะชุดฟ้าใหม่ใจบุญนะคะเลขผิดถือคือเสียน้อยนะคะ เลขผิดเสียน้อยนะคะ เลขถูกคือกำไรก้อนโตนะคะ งวดนี้นะคะ ขอหยุดปรับปรุงสูตรนะคะ ต้องมาลองลุ้นกันนะคะว่า งวดนี้นะคะจะ พลาดหรือเปล่านะคะเราก็ต้องมาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก็จะให้มาชุดเป็นชุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ มาเริ่มกันนะคะ ชุดแรกนะคะเป็น ชุดบนนะคะให้มานะคะ6นะคะ ชุด3ตัวนะคะ 631 นะคะ และ 31 นะคะ ชุดรองนะคะ 601 และ 01 นะคะ มาดูกันนะคะ ชุดเด่นนะคะ เด่น 6 เนาะ อันนี้ชุดเด่นเลยนะคะ 631 นะคะ ชุด 2 ตัว 31 นะคะ มาดูชุดล่างนะคะ ล่างเด่น 0 นะคะ ชุดนี้ ชุด 2 ตัวนะคะ 08 นะคะ อันนี้ชุดเน้นนะคะ ชุดรองนะคะ 01 เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดล่างนะคะ ชุดเด่นเลย 08 นะคะ ซึ่งนะคะเลขชุดนี้นะคะจะเป็นชุดของ ฟ้าใหม่ ใจบุญนะคะ ซึ่ง ในวงกลมนะคะ คือชุดเด่นนะคะ อันนี้นะคะ ในวงกลมคือเด่นเนาะอันนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองดูเนาะถ้าหากงวดนี้พลาดนะคะ เราจะต้อง ปิดปรับปรุงสูตรนะคะ จะลองเปลี่ยนสูตรใหม่ดูนะคะ สำหรับเลขชุดนี้เนาะเพื่อนๆก็ลองนำไปลุ้นโชคกันดูนะคะ มาดูนะคะเลขชุดนี้กันนะคะ ซึ่ง ใครที่เป็นแฟนคลับของคุณดุ่ยภรัญอยู่นะคะ มาดูกันนะคะ ดุ่ยภรัญให้ชุดไหนมาบ้างเนาะ ซึ่งนะคะงวดเก่านะคะก็จะมีงวดวันที่ 16 มีนาคมนะคะ เข้าไปเต็มๆเลยนะคะ เข้าไปเป็นชุด2ตัวบนเนาะ มาดูนะคะย้อนหลังกันนะคะ ชุดบนนะคะซึ่งคุณดุ่ยภรัญนะคะ จัดให้มานะคะ งวดวันที่ 16 มีนาเนาะบนนะคะ จัดให้มา 4 นะคะ เด่น 4 เนาะชุด 2 ตัวนะคะ ก็จะมีนะคะ2 4 3 4 5 4และ6 4นะคะอันนี้จะเป็นชุดบนนะคะ7นะคะเด่น7เนาะ ก็จะมี2 7 3 7 5 7และ6 7นะคะ มาดูล่างนะคะ อันนี้จะเป็นชุดของคุณดุ่ยภรัญนะคะ เราจะมาย้อนดูกันก่อนเนาะซึ่งล่างนะคะให้มาเด่น8นะคะ ชุด2ตัว80 82 87นะคะ9นะคะเด่น9เนาะชุด2ตัวก็จะมี90 92และ97นะคะ ระวังเบิ้ลด้วยก็คือ99นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดของคุณ ดุ่ยภรัญนะคะ ซึ่งนะคะงวดนี้นะคะออกนะคะผลออกเนาะ4 4 6และ7 7นะคะซึ่งก็เข้าชุดนี้นะคะเป็นชุดบนนะคะ ซึ่งเข้าเนาะต้องขออภัยด้วยนะคะเขียนไม่หมดเนาะก็คือเข้าชุด6 4เนาะ แต่ถ้าหากเป็นชุดเด่นนะคะก็ได้เน้นมานะคะว่าจะมี3 4 3 7นะคะและ5 7 6 7นะคะซึ่งอันนี้นะคะที่วงไว้จะเป็นชุดเด่นเนาะ ชุดล่างนะคะล่างก็จะมีเด่น80นะคะ82 92 97อันนี้นะคะหากใครที่ติดตามชุดของคุณดุ่ยภรัญอยู่ก็ น่าจะได้โชคไปกันเยอะเลยนะคะ มาดูนะคะสำหรับงวดนี้เนาะงวดวันที่1นะคะเมษายน63นะคะให้มานะคะจะเป็น เลขชุด น้อยนะคะจะน้อยกว่างวดที่แล้วนะคะก็คือสรุปมาได้นะคะก็จะมีนะคะ6 7 6 8นะคะ6 9 7 9อันนี้จะเป็นชุดบนนะคะ อันนี้จะเป็นชุดบนของคุณดุ่ยภรัญตัวเน้นนะคะจะเน้น6 7 6 9และ6 8เนาะ อันนี้ชุดบนนะคะมาดูชุดล่างนะคะ ชุดล่างเนาะ ก็จะมี ให้มานะคะ 08 48 40 09 49 อันนี้นะคะจะเป็นชุดของดุ่ยภรัญชุดล่างนะคะล่างให้มาเนาะเราจะเน้น08 40 49อันนี้นะคะชุดนี้นะคะเลขล่างเราจะเน้นชุดนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะที่ มองหาเลขเด็ดอยู่หรือเป็นแฟนคลับของคุณดุ่ยภรัญนะคะก็นำไปลุ้นโชคกันได้เนาะสำหรับเลขชุดของงวดวันที่1นะคะเมษายนนะคะซึ่งผลฉลากกินแบ่งนะคะเลื่อนออกนะคะแต่ เป็นเลขชุดของวันที่1เมษายนอยู่เนาะไม่ใช่ชุดวันที่2พฤษภานะคะแต่แค่เลื่อนวันออกเฉยๆนะคะเลขก็ยังคงเป็นชุดเดิมอยู่เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยในการหาข้อมูลเนาะสำหรับวันนี้เฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ